ปุ๋ยหมักเศษขยะในครัวเรือนนะครับ การที่เรานำเอาเศษอินทรีย์วัตถุ หรือว่าเศษผักนำมาทำการหมัก ถ้าเรานำไปทิ้งมันก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงนำมาทำการหมักให้เป็นปุ๋ยแล้วนำไปใส่พืชผักครับ วิธีทำนะครับ เทเศษขยะลงไปในภาชนะผสมนะครับสองส่วนตามด้วยปุ๋ยคอกครึ่งส่วนเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำนะครับจุลินทรีย์จาวปลวก ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร จากนั้นนะครับเราก็ทำการราดรดอย่าให้มันแฉะจนเกินไป การที่แฉะจนเกินไปจะทำให้จุลินทรีย์ทำงานไม่ดีนะครับ ในลักษณะนี้ก็สามารถนำไปหมักในถุงได้แล้วนะครับ ปุ๋ยหมักจากเศษขยะที่เป็นแล้วนะครับ เศษอินทรีย์วัตถุก็มีการย่อยสลาย การนำมาใช้งานครับเราก็โรยบางๆให้ทั่วแปลงครับ ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืช จะทำให้พืชนะครับมีความเขียวงาม เทคนิคการทำปุ๋ยหมักจากเศษขยะในครัวเรือน เทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษขยะภายในครัวเรือนครับ ปุ๋ยหมักเศษขยะในครัวเรือนนะครับ ก็คือการที่เรานำเอาเศษขยะ ซึ่งขยะตัวนี้ได้จากการคัดแยกขยะภายในครัวเรือนนะครับ เป็นเศษอินทรีย์วัตถุ หรือว่าเศษผักเศษอะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถย่อยสลายได้ ถ้าเรานำไปทิ้งมันก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงนำมาทำการหมักเพื่อให้เป็นปุ๋ยแล้วนำไปใส่ต้นไม้หรือว่าพืชผักครับ วัสดุและอุปกรณ์นะครับ เศษขยะจำนวนสองถังคิดเป็นสองส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวก ห้าร้อยซีซี น้ำสิบลิตร บัวรดน้ำ ภาชนะสำหรับผสม กระสอบปุ๋ย แล้วก็เชือกฟางครับ การเลือกเศษขยะที่เราจะนำมาทำการหมักนะครับ เราควรเลือกเศษขยะที่ย่อยสลายได้ อย่างเช่น พวกเศษผัก เศษผลไม้ เศษเนื้อก้างปลาอะไรพวกนี้ก็สามารถนำมาทำการหมักได้สำหรับจุลินทรีย์นะครับ สามารถใช้จุลินทรีย์ชนิดไหนก็ได้ตามที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม หาไม่ได้เลย ก็เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ในวันนี้นะครับผมจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ซึ่งในสวนผมก็ได้ทำไว้เยอะ วิธีทำนะครับ เทเศษขยะนะครับลงไปในภาชนะผสมนะครับ โดยเศษขยะตรงนี้ถ้าคิดเป็นอัตราก็เป็นสองส่วน จากนั้นตามด้วยปุ๋ยคอกครึ่งส่วนนะครับ ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เตรียมในส่วนที่เป็นน้ำนะครับ โดยใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร ใช้การกะประมาณเอานะครับ เราสามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีจุลินทรีย์เยอะตัวนี้จะช่วยเร่งการย่อยสลายของขยะนะครับ ให้เป็นปุ๋ยได้เร็ว จากนั้นนะครับเราก็ทำการราดรดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าอีกรอบนะครับ หลังจากที่เราทำการคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเช็คความชื้นกำขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ อย่าให้มันแฉะจนเกินไป การที่แฉะจนเกินไปจะทำให้จุลินทรีย์ทำงานไม่ดีนะครับ ในลักษณะนี้ก็สามารถนำไปหมักในถุงได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำไปหมักในกระสอบนะครับ หลังจากที่นำมาใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการรัดปากถุงนะครับด้วยเชือกฟางนะครับ หลังจากที่เราทำการผสมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการหมักไว้ในกระสอบเป็นเวลาหนึ่งเดือนสำหรับการหมักนี้ไม่ต้องเปิดถุงนะครับอีกอย่างก็คือถุงที่เรานำมาหมักนะครับควรที่จะมีรูระบายอากาศเพื่อที่จะให้อากาศสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ให้เกิดกระบวนการหมักที่มีประสิทธิภาพสำหรับวิธีเช็คนะครับเราก็ใช้มือสัมผัสหรือว่าล้วงลงไปในเศษกองปุ๋ยของเราถ้าปุ๋ยที่ยังร้อนอยู่นะครับเราก็ยังไม่นำไปใช้จนกว่าปุ๋ยมีความเย็นหรือว่ามีการย่อยสลายเราถึงจะนำไปใช้ได้ครับ ตัวอย่างปุ๋ยหมักจากเศษขยะที่เป็นแล้วนะครับเวลาเราสัมผัสลงไปนะครับก็จะไม่มีความร้อนนะครับลักษณะของเศษอินทรีย์วัตถุก็มีการย่อยสลายลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปใส่พืชผักได้เลยนะครับสำหรับการนำมาใช้งานครับเราก็โรยบางๆให้ทั่วแปลงครับตัวนี้นะครับจะเป็นผักสลัดคอสนะครับที่ปลูกบนแคร่ก็จะทำให้พืชนะครับมีความเขียวงาม การนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่มันย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำไปโรยบริเวณแปลงผักหรือว่ารอบโคนต้นพืชที่เราต้องการจะนำไปใส่หรือจะเป็นพวกพืชกระถางเราก็สามารถนำไปใส่ได้โดยใช้หนึ่งกำมือสำหรับที่เป็นแปลงนะครับเราก็ทำการโรยให้ทั่วแปลงเลยนะครับหรือว่าเราจะนำไปผสมเป็นดินปลูกก็ได้นะครับใช้หน้าดินผสมกับปุ๋ยหมักจากเศษขยะในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวไม้ผลและปุ๋ยสูตรนี้นะครับใช้ได้ทุกช่วงอายุของพืชการเก็บไว้ใช้งานนะครับถ้าเรายังไม่พร้อมใช้นะครับเราก็สามารถหมักต่อไปในกระสอบได้หรือว่าเราจะเก็บไว้ใช้งานจนกว่าที่เราจะใช้หมดนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่วิธีการหมักปุ๋ยหมักจากเศษขยะเป็นการนำเศษขยะซึ่งเป็นของเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับนำมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อใช้กับพืชผักดีกว่าที่เราจะนำไปทิ้งเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเรานำมาทำให้เกิดประโยชน์โดยการนำมาหมักช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยที่จะมาบำรุงต้นไม้อีกอย่างเป็นการกำจัดขยะที่เหลือใช้ภายในครัวเรือนมีวิธีการทำที่ง่ายนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมใช้กับพืชได้ทุกชนิดช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชสำหรับเทคนิคการทำปุ๋ยหมักจากเศษขยะในครัวเรือนเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ